อ้าว ไปเล่นมาดิ ฟ้อนน่ะ เออ หน้าถุยขี้ดินมาเด้อหนู ไปเล่น แล้ว ว่ายเป็นบ่ คือไปสอนว่ายน้ำมาอยู่เดี๋ยวนี้นะ พุ้นนะ ว่ายไปพุ้นนะหนู ว่ายไปพุ้นนะ จ้า ฟวดอะ ฟวดอะ เว้ย คือดีคักแท้ มองเล่นน้ำอีสั้นนะ <laughs> อี หนุกวะ หนุกวะ เต้ ถ้าถ่ายยาวมันได้บ่ เต้ โอ้ จังหวัดถ่ายยามสต็อป สต็อปบังไหนพ่อ โอ้ย พุ้นนะ ไปหม่องพุ้นนะ จังไปดินบ่เหลียง ตัวเองบอกหลานไปพุ้นเดี๋ยวนี้ ตัวเองบอกไปซื้อพุ้น หม่องนี้ขี้ดินทราย
มันต้องมีบันไดแล้วก็สไลเดอร์อะ ลงมา
บักอันหนึ่งว่าท่านมาไกลอยู่บักหนึ่ง พุ้น แล่นอ้อมอ้อมอ้อมอยู่พุ้น โอ้ย น้ำใสดีหม่องน้ำหนูน่ะ กลับมาบัดนี้กลับมา เออ ไปจัก 20 บาท ไปสอบรถน้ำมัน ไปสอบรถน้ำมัน ปู่ ไปบ้านเอเดนน่ะ ไปนี่ไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำแล้วก็ไปสอบรถกับปู่
แล้วก็กลับมานี่ได้ปะ
บ่แล้วกับพรุ่งนี้พุ้นเจ้าหนูจังมากับ
ไปด้วยได้ปะ
โอ้ย บ่ได้แล้ว ไปเผาผีนะ
เดี๋ยวหนูขอ 10 นาที 5 นาที
เออ 1 นาที ตัวเองมาแล้วนะ